สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาวันที่ แปด ธันวาคม หกแปด แนวทางที่ให้ไว้ในคลิปที่แล้วก็หลุดนะครับ แต่ว่าในสูตรนี้ยังคงน่าสนใจอยู่ ตัวเลขที่ใกล้เคียงก็คือเลข หกหนึ่งสี่ นะครับ มาใกล้เคียงกับตัวเลข สาม ตัวของงวดวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด ก็คือเลข หนึ่งสี่ห้า นะครับ ผมคิดว่าสูตรนี้ยังคงน่าติดตามอีกสักงวดนะครับ เราจะมาแก้สูตรกันนะครับ ตัวเลขก็จะมี สอง กลุ่มนะครับ มาดูในสูตรเก่ากันก่อนนะครับ ตามแพทเทิร์นนี้นะครับ เราจะมาหาในงวดวันที่ แปด ธันวาคมกันเลยนะครับ วิธีการนะครับนำตัวเลข สาม ตัวของลาวพัฒนาวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด นะครับ ก็คือเลข หนึ่งสี่ห้า มาบวกกับเลข สามร้อยหกสิบห้า คำตอบที่ได้ก็คือเลข ห้าหนึ่งศูนย์ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนับขึ้นไปหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยนับลงมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ตัวเลขทั้งหมดจะมีอยู่ เจ็ด ตัวนำมาเรียงจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมาก จะได้เลข ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด ตำแหน่งเลขเด่นก็คือเลข หก นะครับ การจับคู่เป็นตัวเลข สอง ตัวจะใช้เลข หก จับคู่กับเลข ศูนย์ กับเลข เก้า ตามเส้นสีน้ำเงินที่โยง จะได้เลข หกศูนย์ หกเก้า การจับคู่เป็นตัวเลข สาม ตัวจะใช้ตัวเลข สอง ตัวนะครับ โยงไปจับคู่เลข หนึ่ง กับเลข ห้า ตามเส้นสีแดงที่โยงนะครับ แล้วก็จะได้เลข สาม ตัวคือเลข หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์ห้า หกเก้าหนึ่ง หกเก้าห้า มาดูการเพิ่มตำแหน่งของตัวเลขนะครับ ทำการเปรียบเทียบแก้สูตรใหม่นะครับ เพื่อใช้ตัวเลขมาตรงกับผลลัพธ์ในงวดวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด นะครับ มาดูในของวันที่ สาม ธันวาคม หกแปด นะครับ ตัวเลขที่ถูกนำมาจัดเรียงจากตัวเลขน้อยไปหาจำนวนมากก็คือเลข หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เราจะมาแก้ตัวเลขจากเลขเด่นในตำแหน่งเก่านับลงมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ก็คือเลข ห้า จะใช้เลข ห้า เป็นเลขเด่นนะครับ แล้วก็การจับคู่เป็นตัวเลข สอง ตัวจะใช้เลขเด่นเลข ห้า ตัวเดียวมาจับคู่กับเลข หนึ่ง เลข สี่ เลข เจ็ด ตามเส้นสีแดงที่โยงเลยนะครับ การจับคู่เป็นตัวเลข สาม ตัวจะใช้ตัวเลข สอง ตัวมาโยงจับคู่กับเลข สอง เลข สี่ ตัวเลข สาม ตัวจะได้เลข ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสี่ ห้าสี่สอง ห้าสี่สี่ ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสี่ และเราก็จะได้เลขเด่นเลข สอง ตัวแล้วก็เลข สาม ตัวนะครับ มาตรงกับผลของลาวพัฒนาวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด นะครับ มาดูในงวดวันที่ แปด ธันวาคม หกแปด นะครับ กับวิธีแก้ใหม่ตามแพทเทิร์นนี้นะครับ ตัวเลขตั้งต้นนะครับ ที่ถูกนำมาจัดเรียงตัวเลขใหม่จากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากจะมีเลข ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด นะครับ ในสูตรแก้ใหม่นะครับ เลขเด่นจะได้เลข ห้า ตัวเลข สอง ตัวจะได้เลข ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าเก้า ตัวเลข สาม ตัวจะได้เลข ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ห้า ห้าห้าหนึ่ง ห้าห้าห้า ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าห้า เอาละครับ ตัวเลขก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ มีกลุ่มเน้นกับกลุ่มกันนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมเหมือนเดิมที่เข้ามารับชมนะครับ สูตรและตัวเลขนั้นอาจจะดูแปลกๆนะครับ แต่ว่า ลองดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าวิธีการใดก็ตามนะครับที่สร้างขึ้นมานั้น มันก็เป็นไปได้หมดนะครับ สูตรและตัวเลขผมก็ยังบอกเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นเพียงการคาดเดานะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับกับแนวทางวิเคราะห์ตัวเลขมากมาย สวัสดีครับ